ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมวันนี้ก็คือเราจะมาพรุนกิ่ง ต้นองุ่นนะครับผมการพรุนกิ่งก็คือการตัดกิ่งนะครับผมการตัดกิ่งเพื่อการแต่งกิ่งเพื่อจะเอาลูกนะครับผมวันนี้ก็องุ่นที่เราปลูกนะเราปลูกประมาณสิบเดือนแล้วนะครับผมเราก็สะสมอาหารหกครั้งนะครับก็คือแปด ยี่สิบสี่ สี่ หก หกครั้งนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาพรุนกิ่งกันนะครับผมแล้วก็การหยุดน้ำนะผมเราหยุดน้ำเนี่ยประมาณยี่สิบวันนะครับผมแล้วก็จะมาแต่งกิ่งกันนะครับผมวันนี้ทางสวนวรินทร Channel ก็จะเอาลูกขององุ่นนะครับผมถึงเวลาแต่งกิ่งมันแล้วนะผมเราก็มาลองดูนะครับผมครั้งแรกนะผมที่เราจะเอาลูกขององุ่นนะครับผมนะครับหลายๆพันธุ์นะครับผมตัวนี้ก็คือประมาณเจ็ดต้นนะครับผมก็จะมีหลายๆสายพันธุ์นะครับผมเพื่อ ทดลองหรือว่าเพื่อจะมาดูว่าองุ่น พันธุ์ไหนที่ดีของเราก็จะมีหนึ่งเคียวโฮนะครับผม เคียวโฮเนี่ยคือออกลูกง่ายนะครับผมมีไซแมคแคทนะครับผมแล้ววันนี้ก็จะมาพรุนกิ่งกันหรือว่ามาแต่งกิ่งเราไปชมกันเลยนะครับผมว่าการพรุนกิ่งยังไงนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับการพรุนกิ่งหรือว่าการแต่งกิ่งขององุ่นนะครับผมนะครับการแต่งกิ่งเราก็นับนะครับผมช่วงนี้คือหน้าฝนนะครับผมเราก็นับ หนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาห้าตาหกตานะครับผมนี่ครับหกตา แล้วก็ตัดเลยนะครับผมนี่ครับ หนึ่งสองสี่หกเนี่ยอย่างนี้ครับตัดเลยครับผม นี่ครับ แล้วนับไปจาก จากนี่ครับจาก กิ่งนะครับผมจากกิ่งก็คือเป็นตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตานะครับผมหรือว่าเจ็ดตาก็ได้นะครับผม นี่ครับเจ็ดตาแล้วก็ตัดตัดเลยครับผม ตัดเพราะว่าถ้าถ้าจะเอาลูกนะผมต้องตัดกิ่งนะครับผมเพื่อจะให้เอาลูกเพื่อลูกจะออกนะครับผมนี่ครับตัดเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็นี่ครับตัดตรงนี้นะครับผม นี่ครับนี่ครับตัดเลยนะครับผม ตัดแล้วก็เอาออกเลยครับผมนี่ครับการตัดหรือว่าการพรุนกิ่งองุ่นนะครับผมนี่ครับ ตัดไปเรื่อยนะครับผมนี่ครับ ตัดเลยครับผมนี่ครับแล้วก็ตัด นี่ครับตัดเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับตัดเลยครับผม เพราะช่วงนี้ก็คือ เป็นช่วงที่เราจะเอาลูกแล้วนะครับผมประมาณสิบเดือนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ที่ไม่เอาลูกตั้งแต่แปดเดือนนะครับผมเราก็รอฝนนะฝนเพราะฝนเร่งมากเลยครับผมฝนเยอะมากเลยเราก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะตัดเพราะว่าถ้าตัดแล้วปุ๊บ เดี๋ยวทำให้ลูกเน่านะครับผมเราก็ต้องรอฝนแล้วรอ เวลาด้วยนะครับผมตัดเลยครับผม นี่ครับ ตัดครับการตัดง่ายๆครับผมนี่ครับ การตัดง่ายๆครับ การตัดนี่ครับต้องดูนะผมการตัดนี่ครับ ลูกแล้วดูตาครับตาต้องนูนนะครับผมนี่ครับ ตานูนนี่ครับตาของ องุ่นนี่ครับตาองุ่นต้องนูนนะครับผมในการตัด ตัดเลยครับนี่ครับ ครับ ตัดเรื่อยๆเลยนะครับผมอันนี้คือเคียวโฮนะครับผม เคียวโฮของเรานี่ครับ ตัดเลยครับ นี่ครับการตัดตัดเลยครับผม องุ่นเนี่ยก็คือเราต้องตัดกิ่งนะผมก็จะได้กินลูกนะผม ตัดกิ่งหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าพรุนกิ่งนะครับผม การพรุนกิ่งหรือว่าการ แต่งกิ่งตัดกิ่งขององุ่นนะครับผมบางท่านนะผมปลูกไว้ไม่รู้ไงก็ปล่อยไว้มันไม่มีลูกนะผมเราต้องแต่งกิ่งของมันนะผม ก็ของเราเนี่ยก็คือเรา ตั้งแต่ปลูกมานะผมปลูกมาตั้งแต่เล็กๆนะผม เราก็ใส่ปุ๋ย สิบหก สิบหก สิบหกสูตรเสมอนะผม พอสูตรเสมอเสร็จแล้วปุ๊บประมาณใส่ประมาณหกเดือนนะผม หกเดือน พอหกเดือนแล้วปุ๊บเราก็จะมาสะสมอาหาร สะสมอาหารเนี่ยคือมีปุ๋ยนะผมแปดยี่สี่ยี่สี่หรือว่าสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนะผม ก็ได้นะผม แต่เราไม่มีปุ๋ยสูตรนั้นครับผมเราก็เอาปุ๋ยสูตรที่เรามีนะครับผมก็คือ แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับผมนี่ครับเราก็แตะนะครับแต่งกิ่งนะครับผม นี่ครับ แต่งกิ่งแต่งกิ่งไปเรื่อยนะครับผม เพราะว่าเราก็จะเอาลูกมันเราไม่ต้องไปเสียดายครับ เราตัดเลยครับ เราไม่ต้องไปเสียดายมันเพราะว่า เราจะเอาลูกมันอยู่แล้วมันก็จะเกินให้เรากินอยู่แล้วนะครับผม นะครับ นี่ครับ ตัดนะครับตัดกิ่งนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราเอาต้นแรกก่อนนะครับผมนี่ครับ เราตัดเราตัดแล้วก็ นี่ครับ การตัดมาทางนี้ครับ นี่ครับนับเลยครับ ตัดเลยครับ เพราะเราเราปลูกมาสิบเดือนแล้ว สมบูรณ์มากเลยนะผมสมบูรณ์มาก แล้วก็จะครับ พอเราตัดแต่งกิ่งแล้วเราก็จะเอากิ่งออกเลยนะผม เนี่ย แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือกิ่งพันธุ์ดีนะผมเดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะผม หนึ่งกิ่งพันธุ์ดีเดี๋ยวเรา มาดูกันนะผมว่า จะเป็นยังไงนี่ครับแล้วก็ทดลองเหมือนกันนะครับผมผมก็เพิ่ง เพิ่งปลูกนะครับผมได้สิบเดือนนะครับผม สิบเดือน เราจะมาดูว่ามันจะได้ลูกหรือเปล่าส่วนตัวแล้วก็ผมก็ศึกษาจาก YouTube มา เหมือนกันนะผม ครับ เนี่ย เดี๋ยวเราไปไปดูกันเลยนะผม เราก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวก็รอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอายาพ่นก็คือยากันเชื้อรานะครับผม นี่ก็เราก็เสร็จแล้วนะครับผมในการ พุนกิ่งนะผมว่าการแต่งกิ่งนะครับผมขององุ่นนะครับผมนะครับ ต่อไปเราก็จะดูแลรักษานะครับผมแล้วก็ เอา หนึ่งก็คือเดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมที่เรา เราจะพ่นสารกันเชื้อรานะครับผมสองก็คือเราก็จะเอา พรุ่งนี้เราก็จะเอาดอแม็กนะครับผม มาทาตาหรือว่ามาฉีดนะครับผมก็คือมีสองวิธีนะครับผมแล้วก็ วิธีหนึ่งก็คือการทา นี่ครับการทาก็คือตาดอกนะครับผม การทาตาดอกนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นน้ำก็คือน้ำมันเยอะนะครับผมช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมดูน้ำออกมานะครับ การทาการทาตาดอกนะครับผมแล้วก็การพ่นนะครับผมการฉีดพ่น เราก็จะเป็นการฉีดพ่นดอแม็กนะครับผมฉีดพ่นดอแม็กให้ทั่วเลยนะครับผมเพื่อจะให้ยอดนะครับผมแตกพร้อมกันนะครับผมเพื่อจะเกิดลูกพร้อมกันนะครับผมถ้าเราไม่ใช้ดอแม็กปุ๊บ ต่างคนต่างเกิดปุ๊บมันก็จะไม่เท่ากันนะครับผมนี่ครับ อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับ แต่งเสร็จแล้วนะครับผม การตัดแต่งกิ่งง่ายๆนะครับผม อันนี้คือองุ่นของเราที่ปลูกไว้ สิบเดือนนะครับผมสิบเดือน นี่ครับที่เราสะสมอาหารแล้ว เราสะสมอาหาร แปดยี่สี่สี่ไปแล้วนะครับผมหกครั้งนะครับผม หกครั้ง แล้วก็หยุดน้ำไปประมาณยี่สิบวันนะครับผมหยุดน้ำ ยี่สิบวันนะครับ พอยี่สิบวันเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งกิ่งหรือตัดกิ่งเพื่อจะเอาลูกนะครับผมนะครับ ลูกนี้ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผมเพื่อจะ ตัดลูกเพื่อจำหน่ายหรือว่าเพื่อรับประทานนะครับผมอันนี้คือเราเป็นรุ่นแรกนะผมที่เราตัดนะครับผม รุ่นแรกที่เราตัดเพราะว่าเราเพิ่ง เพิ่งซื้อมาปลูกนะเพิ่งปลูกไว้ประมาณสิบเดือนเองนะผมเราก็จะทดลองเพื่อจะรับประทานหรือว่าแจกจ่ายญาติพี่น้องนะครับผมทางสวนวรินทร Channel นะครับผมแล้วก็เราก็พรุนเสร็จแล้วนะครับผมว่าแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะครับผมแล้วตอนเย็นเราก็จะพ่นสารก็คือกันเชื้อรานะครับผมแล้วพรุ่งนี้ก็จะ พ่นดอแม็กนะครับผมเพื่อจะให้ยอดเกิดพร้อมกันนะครับผมวันนี้ทางสวนวรินทร Channel นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนวรินทร Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ทางสวนวรินทร Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี